RDF-X โชว์ของค่ะหน่วยเคลื่อนที่เร็วบุกสายฟ้าแลบยึดเนินสองสองห้าเขมรไม่กล้าหือ ถูกปิดล้อมหนีทัพแตกค่ะ หลังจากที่วันนี้ค่ะเพจ Facebook กองทัพภาคที่สอง ระบุว่าเข้ายึดเนินสองสองห้า ที่จังหวัดสุรินทร์ได้แล้วนะคะ อยู่ในระหว่างปฏิบัติการทางทหารอย่างต่อเนื่อง โดยเนินสองสองห้า เป็นรอยต่อจากเนินสามห้าศูนย์ การเข้าควบคุมเนินสองสองห้า เพื่อเป็นการตัดเส้นทางไม่ให้ฝ่ายกัมพูชาเข้ารุกคืบเนินสามห้าศูนย์ได้ เท่ากับว่าฝ่ายไทยสามารถสถาปนาความมั่นคง พื้นที่ปราสาทตาควายได้เบ็ดเสร็จค่ะโดยทางเพจไทยเบอร์มาเรลเวย์ทางรถไฟสายมรณะ ได้โพสต์ข้อความถึงประเด็นที่กองทัพภาคที่สอง ยึดเนินสองสองห้า โดยระบุว่ากองทัพภาคที่สอง ประกาศยึดเนินสองสองห้า ได้สำเร็จ เท่ากับว่าตอนนี้ตาควายและเนินสามห้าศูนย์ของเราจะปลอดภัยมากยิ่งขึ้นค่ะ ถือว่าเมื่อกองทัพภาคที่สองประกาศอย่างเป็นทางการ ก็เท่ากับว่ากองทัพต้องการให้ประชาชนได้ทราบ และสื่อไปถึงเขมรด้วย เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมพูดต่อไปนี้ไม่ดราม่ากองทัพเผยแล้ว เขมรก็มีแผนที่จะระวังกับเราเช่นกัน ทหารเขมรที่ฐานบริเวณเนินสองสองห้า ก็ต้องแจ้งไปยังฝ่ายเสของเขมรแล้วเช่นกัน ว่าฐานแตกให้กับทหารไทยไปแล้ว อยากสร้างความเข้าใจที่ดีให้คนไทยที่ติดตามข่าวค่ะ คือในบริเวณแถบปราสาทตาควาย จะมีช่องตามแนวชายแดนถึงสามช่อง เริ่มจากช่องตาควาย เป็นจุดปราสาทตาควายตั้งอยู่ค่ะ ถัดไปจะเป็นเนินสามห้าศูนย์ และช่องติ๊กเบาะเลยไปอีกหน่อยจะเป็นเนินสองสองห้าค่ะ แล้วสุดท้ายคือในช่องกลางบริเวณหมู่บ้านทมอโดนของเขมร ในอดีตค่ะ กัมพูชาสร้างถนนคอนกรีต แยกจากทางหลวงหมายเลขห้าแปด ขึ้นสู่หมู่บ้านทมอโดนตรงช่องกลาง และยังสร้างถนนคอนกรีตแยกออกจากถนนที่ไปหมู่บ้านทมอโดนค่ะ โดยสร้างถนนอีกเส้นเพื่อมุ่งหน้าไปยังปราสาทตาควาย ซึ่งอยู่ห่างประมาณเจ็ดกิโลเมตรซึ่งก็มีการวาดเส้นถนนด้วยสีเหลืองนะคะ จะได้เข้าใจ ถนนคอนกรีตเส้นนี้ถือเป็นเส้นทางในการขนส่งยุทธปัจจัย และเสริมกำลังให้กับกองทัพกัมพูชา ในการสู้รบกับทหารไทยโดยตลอดค่ะ นอกจากนี้ยังมีกระเช้าที่ถูกสร้างจากพื้นที่ราบของเขมร ขึ้นมายังฐานที่ตาควายด้วย การที่กองทัพภาคที่สองยึดเนินสองสองห้า ซึ่งอยู่ทางตะวันตกของปราสาทตาควาย ไปประมาณ สองจุดสี่ กิโลเมตร ก็เท่ากับว่าเราสามารถรบกวนการส่งกำลังบำรุงและทหาร หรือถึงขั้นตัดเส้นทางที่ทหารกัมพูชาจะเข้าถึงเนินสามห้าศูนย์ และปราสาทตาควายตามเส้นทางถนนได้แล้วค่ะ การยึดเนินสองสองห้า ก็เป็นการเสริมแรงให้การสถาปนาความมั่นคง ให้เนินสามห้าศูนย์ และปราสาทตาควายยิ่งเข้มแข็งมากขึ้น ปัจจุบันไม่มีข่าวเอ่ยถึงทหารเขมรที่ช่องติ๊กเบาะเลย ผมเข้าใจว่าก็น่าจะถอนกำลังไปหมดแล้ว หรือถ้ายังอยู่ก็เท่ากับว่าทหารชุดนี้ถูกปิดล้อมครับ ปลอถ้าทหารเขมรจะขึ้นมาตีในอนาคตก็ยากหน่อยครับตอนนี้ เพราะเข้าใจว่าไอ้กระเช้าจากพื้นที่ราบขึ้นมาคงถูกทหารไทยทำลายไปแล้วเช่นกัน หรือถ้ายังไม่ได้ใช้ก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากนักในยามที่มีการปะทะกัน โดยทางเพจไทยเพลสค่ะได้โพสต์ข้อความว่าทีมงาน RDF-X เป็นผู้พิชิตเนิน สองสองห้า โดยหน่วย RDF หรือหน่วยพร้อมรบเคลื่อนที่เร็ว เป็นหน่วยทหารที่มีความคล่องตัวสูง พร้อมปฏิบัติภารกิจเร่งด่วนได้ทันที ทั้งการรบ การช่วยเหลือภัยพิบัติ การแก้ไขปัญหาความขัดแย้ง โดยมีทั้งกองทัพบกไทยที่เน้นการฝึกฝนเข้มข้น และเคยมีแนวคิดในระดับกองกำลังผสมของสหรัฐอเมริกาด้วย ความหมายของ RDF ค่ะ เป็นหน่วยทหารที่ถูกจัดตั้ง เพื่อตอบสนองต่อสถานการณ์ฉุกเฉินอย่างรวดเร็ว มีทั้งด้านความพร้อมด้านกำลังพล และยุทโธปกรณ์ สามารถเคลื่อนย้ายไปยังพื้นที่ปฏิบัติการได้ทันทีค่ะ